คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
ครับ
GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ วันนี้ก็อยู่กัน2คนนะครับ คุณต้าติดภารกิจนะครับ กับอีกหนึ่งเรื่องที่เราจะหยิบยกมาจาก The Ghost Radio นะครับ เพราะว่าจริงๆมีหลายเรื่องที่ ตามเข้าไปฟังมาแล้ว หรือว่ามีคนจากทางบ้านแนะนำเข้ามา คอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่าอยากจะให้เราวิเคราะห์ ผีจากใน The Ghost Radio ว่ามีเรื่องราวเป็นแบบนี้ เจอผีแบบนี้ ถ้าเจอกับตัวเองเนี่ยต้องรับมือยังไง หรือว่า จะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่งก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าฟังแล้วสนุกแล้วก็มีเรื่องที่น่าจะเอามาวิเคราะห์กันในรายการเราได้ เราก็จะหยิบยกมานะครับ เช่นเดียวกับเรื่องนี้นะครับ เรื่องเหลือเชื่อโดยคุณยาวนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ยอดวิวเป็นล้านวิวแล้วเหมือนกันนะครับ วันนี้เราก็เลยหยิบยกเอาประเด็นของเรื่องนี้มาพูดคุยกันในรายการของเรานะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์รทิศเล่าสรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับ ว่าเรื่องราวเป็นมาอย่างไงครับผม
ครับก็เรื่องนี้ก็เรียกว่า ยาวสมชื่อคนเล่าเลยคือแบบโอ้โหนั่งฟังกันประมาณ2-3รอบกว่าจะพอสรุปใจความได้นะครับเดี๋ยวจะพยายามสรุปให้สั้นๆให้ ภาพชัดๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าใครอยากฟังสนุกๆไปฟังเต็มๆจากใน The Ghost Radio นะครับเราจะสรุปเฉพาะประเด็นสำคัญ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น กับเพื่อน4คนนะครับก็มีคุณยาวแล้วก็เพื่อนของคุณยาวชื่อคุณเจต แล้วก็จะมีเพื่อนอีก2คนชื่อเบิร์ดกับแบงค์เป็นพี่น้องฝาแฝดกันนะครับ ก็คุณยาวคุณเจตเนี่ยก็ชวนเบิร์ดกับแบงค์เนี่ยไปเที่ยวเมืองกาญไปเที่ยวเขื่อนนะครับแล้วปรากฏว่า แบงค์เนี่ยติดธุระพอดีก็เลยไปแค่เบิร์ดนะครับแต่ตอนที่ไปเนี่ยก็ปรากฏว่าก็สังเกตว่าทำไมเบิร์ดดูท่าทางหงอยๆแบบไม่ค่อยคุยไม่ค่อยพูดชวนไปเล่นไปอะไรก็ไม่ไปแล้วก็ พอตอนกลางคืนเนี่ยก็ได้ยินเสียงดังแกกแกกแกกอยู่ตรงห้องนอนของเบิร์ดทุกทีก็ยังนึกว่าเอ้ยสงสัยคงแบบลมพัดผ้าม่านหรืออะไรหรือเปล่าก็ไม่ได้สนใจ จนอีกวันหนึ่ง ตื่นมาตอนเช้าก็ชวนเบิร์ดไปเที่ยวเบิร์ดก็ไม่ไปก็ไม่เป็นไรคิดว่าคงจะเมาค้างหรืออะไรประมาณนี้ก็กลับมาก็พอกลับมา ตอนเย็นก็ชวนเบิร์ดเล่นน้ำ พอลงไปเล่นน้ำได้สักพักหนึ่งปรากฏว่าคุณยาวเนี่ยเห็นเหมือนมีใครมาคว้าเอาขาเบิร์ดลงไปแบบเป็นผมยาวเหมือนเป็นพรายน้ำเป็นอะไรต่างๆทุกคนก็ตกใจกันมากแต่ก็ช่วยเบิร์ดขึ้นมาได้
ครับ
พอช่วยเบิร์ดขึ้นมาได้เสร็จก็ทุกคนก็แบบโอ้งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับกันเถอะเพราะรู้สึกเจอแต่เรื่องไม่ค่อยดีก็เลยนอนปรากฏว่าตอนกลางคืนก็ได้ยินไอ้เสียงแกกแกกอีก ก็เลยเปิดหน้าต่างออกไปดูปรากฏว่า มันมี เหมือนคนที่แบบแขนหักขาหักคลานอยู่ข้างหน้าบ้านพัก แล้วก็มาเคาะประตูเคาะกระจก แล้วก็เคาะบอกว่าเอาของมาส่งครับเอาของมาส่งครับ อะไรประมาณนี้ ทุกคนก็แบบโอ้โหไม่ไหวแล้วเจอขนาดนี้กูไปก่อนแหละก็เลยแบบว่ารีบเช็คเอาท์ตั้งแต่ตี 2เลยอะไรประมาณนี้ออกไปกันหมดเลย กลับมาถึงบ้าน พอกลับมาถึงบ้านก็ส่งเบิร์ดเสร็จก็แบงก์ก็เดินมาพอดี
อืม
ก็บอกว่าแบงค์เนี่ยเบิร์ดมากลับมาแล้วนะอะไรประมาณนี้แบงก์ก็ทำท่างงๆว่าอะไรเบิร์ดกลับมายังไงปรากฏว่าแบงค์บอกว่า เบิร์ดมันจะไปเที่ยวด้วยได้ยังไงเบิร์ดมัน ประสบอุบัติเหตุสลบตอนนี้ยังอยู่ในโรงพยาบาลอยู่
อืม
เจดกับยาวก็เฮ้ยอะไรวะก็ไปเที่ยวกันมาอยู่แต่ก็มานั่งคุยกันแล้วก็สังเกตว่าเอ๊ะอาจจะใช่เพราะเบิร์ดมันไม่คุยไม่อะไรเลย
อืม
แล้วก็เวลาไปจ่ายเงินอะไรเนี่ยเบิร์ดก็ไม่ได้เป็นคนจ่ายคือไม่ได้แตะต้องกับอะไรที่เป็นวัตถุเลยอาหารที่เบิร์ดกินก็เหลือเต็มไปหมดเลยอะไรประมาณนี้ก็เลยเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นก็เลยขึ้นไปที่ห้องที่เบิร์ดอยู่ในห้องพยาบาลปรากฏว่าพอขึ้นไปปุ๊บเจดซึ่งรู้สึกว่าเขาจะเหมือนเป็นคนที่แบบเห็นโลกวิญญาณได้อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เขาก็เห็นมี ผีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยใส่ชุดนักศึกษายืนค่อมร่างของเบิร์ดอยู่แล้วก็หันมาบอกเจดบอกประมาณว่ามึงอย่ามายุ่งเรื่องของกูอะไรประมาณเนี้ยซึ่งเจดก็ตกใจแต่ก็ไม่กล้าพูดอะไร
อืม ครับ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะอย่างนี้มันเกิดอะไรขึ้นก็เลยแม่ของเบิร์ดเนี่ยก็เลยแบบไปหาพระที่แบบ มีความรู้ว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นทำไมเบิร์ดไปเที่ยวได้แล้วทั้งที่ร่างเขาอยู่นี่พระก็เลยบอกว่า คือตอนที่เขาประสบอุบัติเหตุรถชนน่ะเขาคงเหมือนจิตออกจากร่าง จิตออกจากร่างแล้วตอนนั้นน่ะนัดเพื่อนไว้ว่าจะไปเที่ยวก็เลยแบบจิตก็ไปพะวงเรื่องนั้นก็เลยจิตก็เลยไปหาเพื่อน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นต้องรีบหาจิตของเบิร์ดให้เจอไม่งั้นเดี๋ยวกลับร่างไม่ได้แล้วตายหรืออะไรไม่ฟื้นอะไรประมาณนี้ทุกคนก็เลยช่วยกันคิดว่าเบิร์ดมันดวงวิญญาณเบิร์ดมันน่าจะไปอยู่ที่ไหนปรากฏว่าแบงค์ซึ่งเป็นน้อง
อืม
ก็เลยนึกได้ว่าตอนสมัยก่อนนะเบิร์ดเนี่ยเป็นเด็กที่ชอบแบบมีเรื่องตีรันฟันแทงกันและมีอยู่ครั้งหนึ่งเคย หนีไปอยู่ใต้ต้นมะขามต้นหนึ่ง แล้วก็ แบบ พวกคู่อริก็ตามมาจะทันแล้วไม่รู้จะหนีไปไหนแล้วก็เลยแบบอยู่ดีก็บนกับต้นมะขามแหละว่าถ้าที่นี่มีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้บังตาไม่ให้เห็นด้วยเถิดถ้าไม่เห็นเดี๋ยวจะเอาของมาถวายทุกวันพระเลย
อืม
ปรากฏว่าคู่อริก็เดินผ่านเบิร์ดไปเฉยๆเลยทั้งๆที่ก็ไม่มีอะไรบังเบิร์ดก็เลยแบบ เอาของมาถวายทุกวันพระและต้นมะขามเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ห่างจากโรงพยาบาลเท่าไหร่ทุกคนก็เลยอันนี้อาจจะแบบเป็นที่พึ่งสุดท้ายของเบิร์ดหรือเปล่าเวลามีอะไรก็เลยไปกันก็ปรากฏว่าเจดก็ไปเห็นเนี่ยว่าวิญญาณของเบิร์ดอยู่บนต้นไม้
อืม อืม
ก็เลยให้พระมาทำพิธีเชิญวิญญาณ พระก็ทำพิธีเชิญวิญญาณก็มีแบบโยนเหรียญซื้อทางเหมือนเวลาที่แบบเชิญวิญญาณเวลามีงานศพอะไรประมาณนี้ที่มีคนเสียชีวิต แล้วปรากฏว่าพอทำพิธีเชิญวิญญาณเสร็จปุ๊บ เช้าอีกวันหนึ่งเบิร์ดก็ฟื้น
ครับ
จริงๆพอฟื้นขึ้นมาเบิร์ดก็แบบไม่มีท่าทางแบบเจ็บป่วยไม่อะไรเลยแต่ว่าจำไม่ได้ว่าตัวเองไปเที่ยวไปอะไรมาเลย
อืม
แต่ว่าเพื่อนก็เลยถามว่าแล้วเบิร์ดเกิดอะไรขึ้นทำไมไปเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ย เบิร์ดก็เลยเล่าให้ฟังว่าก่อนคืนก่อนเกิดเหตุเนี่ย เบิร์ดฝันว่าแบงค์มาขอยืมรถ
อืม
แล้วแบงค์ขับรถไปรถคว่ำ
อืม
แล้วในฝันน่ะพอรถคว่ำเสร็จปุ๊บมีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดนักศึกษา เดินมาหักคอแบงค์ตาย
อืม
พอตื่นเช้ามาปุ๊บแบงก์ก็ดันมาขอยืมรถเบิร์ดจริงๆเบิร์ดก็เลยตกใจว่าเฮ้ยมันเหมือนเกินไปก็เลยกลัวว่า
ครับ
มันจะเป็นตามฝัน เบิร์ดก็เลยบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวขับรถไปเอาของให้เอง เลยกลายเป็นเบิร์ดนะประสบอุบัติเหตุเอง
อืม ครับ
ซึ่งทุกคนก็เลยงงว่าเฮ้ย ไอ้ผู้หญิงคนนี้มันคือใครเพราะว่าเจดก็เคยเห็นครั้งหนึ่งแล้วแล้วเบิร์ดก็มาเล่าก็มีผู้หญิงคนนี้อีกอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็แบบไม่รู้ว่าคือใครไปถามแบงค์แบงค์ก็บอกก็ไม่มีนะเพราะว่าแบงค์ก็คือก็คบกับผู้หญิงก็เป็นแฟนอาจจะเป็นคนเจ้าชู้บ้างก็จริงแต่แบบก็ไม่ได้เคยไปทำร้ายใครไม่ได้อะไรใครอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
จนวันหนึ่งไปซื้อข้าวกันแล้วแบงค์หยิบกระเป๋าตังค์มาจ่ายเงิน ปรากฏว่าเห็นรูปผู้หญิงคนหนึ่งในกระเป๋าตังค์แบงค์ ทั้งสองคนเห็นทั้งเจดทั้งเบิร์ดก็บอกเฮ้ยเนี่ยคนนี้แหละที่เห็นในฝันกับที่เห็นในห้อง
ครับ
ก็เลยถามแบงค์ว่าเนี่ยคือใครแบงค์ก็เลยบอกอ๋อเนี่ยแฟนเขาเอง แต่ว่าตอนนี้ติดต่อไม่ได้มาหลายวันแล้วไม่รู้เขาหายไปไหน ทุกคนก็เลยคิดว่าอันนี้แหละคือต้นเหตุก็เลยไปตามหากันคือตามกลับไปที่หอของเด็กผู้หญิงคนนี้
อืม
พอไปที่หอของเด็กผู้หญิงคนนี้ก็ปรากฏว่า เพื่อนบอกว่าไม่ทันแล้วพี่เขาเพิ่งตายรถความรู้สึกรถชนตาย
อืม ครับ
ทุกคนก็เลยยิ่งงงกันไปใหญ่ว่าเอาเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พยายามจะตามให้จบเพราะว่ารู้สึกว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นก็เลยพยายามสอบถามว่าเขาบ้านอยู่ที่ไหนเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้ว่าบ้านอยู่ที่สุรินทร์
ครับ
เขาก็ตามไปที่สุรินทร์แม่ของเบิร์ดอะไรแบงค์อะไรก็ไปกันหมดเลยปรากฏว่าพอไปถึงสุรินทร์ปุ๊บก็นอนค้างก่อนเพราะไม่รู้ว่าบ้านอยู่ตรงไหนก็แบบจะพยายามตามหาเอาอะไรประมาณนี้ พอนอนในโรงแรมตอนกลางคืนอยู่ดีเจดกับยาวเขานอนอีกห้องหนึ่งเบิร์ดกับแบงค์กับแม่ก็นอนอีกห้องหนึ่ง อยู่ดีก็ได้ยินเสียงแม่ของ เบิร์ดอ่ะแม่ของเบิร์ดกับแบงค์กรี๊ดขึ้นมาเจดกับยาวก็เลยรีบวิ่งเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าอยู่ดีแบงค์ก็นอนตัวเกร็ง
อืม
และขยับตัวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าในขณะที่เจดซึ่งเป็นคนเห็นผีอ่ะก็เห็นว่าเห็นไอ้เด็กผู้หญิงคนนี้อีกแล้วมายืนค่อมแบงค์อยู่แล้วก็แบบเอามือล้วงเข้าไปในท้องบีบให้แบบอะไรอย่างเงี้ยให้เขาเจ็บปวดทุกข์ทรมานอะไรประมาณนี้จนแบงค์สลบไป
อืม ครับ
ทุกคนก็เลยยิ่งมองหน้ากันแบบไม่ได้ละปล่อยไว้ไม่ได้ต้องรีบตามหาบ้านของไอ้เด็กผู้หญิงคนนี้ให้เจอให้เร็วที่สุด ก็เลยแบบคืนนั้นก็เลยพยายามจะไม่นอนกันเพื่อจะแบบ
ครับ
กลัวเดี๋ยวว่าผีจะมาหลอกอีก แต่ปรากฏว่าพอไม่นอนก็จริงแหละแต่ว่ามันก็มีเผลอหลับไปแป๊บหนึ่ง
อืม
แม่ไปเข้าห้องน้ำพอดี พอแม่ไปเข้าห้องน้ำออกมาแบงค์หาย
อ้าว
แบงค์หายถามเบิร์ดเบิร์ดก็บอกเมื่อกี้เผลอหลับไปพอดีลืมตามาแบงค์หายก็เลยแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นแบงค์ไปไหน ก็เลยลงไปถาม ฟอนต์ของโรงแรมขอดูกล้องวงจรปิด ปรากฏว่าเห็นนะแบงค์เหมือนคนเดินละเมอออกไปจากโรงแรมเดินผ่าน front ออกไป
ครับ
ทุกคนก็เลยเอ้ยเกิดอะไรขึ้นแบงค์ไปไหนก็พยายามโทรก็ไม่ติดพยายามอะไรก็ไม่ได้จนสุดท้าย โทรซ้ำๆๆหลายรอบจนแบงค์รับ
อืม
ก็ถามแบงค์แบงค์ไปไหนแบงค์อยู่ไหนก็บอกว่าอยู่ไหนก็ไม่รู้กลัวมากแบบอยู่ดีก็มาเดินอยู่กลางป่าอะไรก็ไม่รู้ ก็เลยแม่ก็เลยบอกว่าให้แบงค์อะ
อืม
เปิด GPS เอาไว้เดี๋ยวแม่จะตามไอ้ GPS เนี่ยไปว่าแบงค์อยู่ตรงไหน
ครับ
ปรากฏว่าพอตามไปถึงอะเดินออกจากโรงแรมไปประมาณ5 กิโล
อืม
ทั้งที่แบบเหมือนคนหลับไม่รู้เรื่องอ่ะเดินเข้าไปในป่าข้างทางอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ก็ขับไปจนเจอพอขับไปจนเจอเสร็จปุ๊บ แบงก์ก็ดีใจว่าให้แม่มาแล้วกำลังจะวิ่งมาหาแม่ปรากฏว่าอยู่ดีลมจากไหนไม่รู้พัดมากิ่งไม้ที่อยู่บนหัวกิ่งใหญ่ๆ
อืม
หักลงมาทับแบงก์
โอ้โฮ
ทำให้หลังหัก
ครับ
และกลายเป็นคนพิการไปเลย
อืม
คือแบบว่าเหมือนกำลังจะรอดแล้วอยู่ดี ก็โดนไป
ครับ
ทุกคนก็เลยยิ่งแบบโอ๊ยอะไรกันเนี่ยอะไรก็เลยยิ่งต้องพยายามหาเด็กผู้หญิงคนนี้ให้เจอจนสุดท้ายก็บังเอิญไปเจอป้าคนหนึ่งที่รู้จักเด็กผู้หญิงคนนี้ ที่สุรินทร์
ครับ
ป้าก็จะพาไปพอป้าพาไปถึงปุ๊บปรากฏว่าบ้านของเด็กผู้หญิงคนนี้ พ่อเขาเป็นหมอผี
โอ้โฮ
พ่อเขาเป็นหมอผีแล้วก็พอพ่อเห็นมาปุ๊บก็แบบว่าท่าทางพ่อโกรธแค้นมากอะไรประมาณนี้แล้วบอกมึงทำกับลูกกูทำไมทุกคนก็เลยงงว่าเอาไปทำอะไร
ครับ
พ่อก็เลยเล่าให้ฟังว่า
อืม
แบงค์เนี่ยไปทำลูกเขาท้อง
อ๋อ
ไปทำลูกเขาท้องแล้วพอท้องเสร็จเขาก็อยากจะโทรหาว่าจะเอายังไงปรากฏว่าแบงค์ไม่ยอมรับสายเลย
ครับ
เขาก็ร้อนใจเขาก็เลยพยายามจะไปหาแบงค์ที่คอนโดแต่ว่าตอนที่ไปหาที่คอนโดอ่ะ มันมีรถวิ่งมาชนเขาตายพอดี
ครับ อืม
เขาก็เลยแบบว่าด้วยความที่พ่อเขาเป็นหมอผีอะเลยเห็นวิญญาณลูกตัวเองอะกลับมาหา แล้วก็มาร้องไห้ด้วยความทุกข์ทรมานว่าหนูแค้นไอ้นี่มากเลยมันทำอย่างนี้ทำไมอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
พ่อก็ด้วยความที่เป็นหมอผีก็เลยโมโหมาก ก็เลยทำพิธี เปลี่ยนลูกตัวเองให้เป็นโหงพราย
อืม
คือเป็นวิญญาณอาฆาตเพื่อเอาไว้ใช้ ปกติโหงพรายคือเอาไว้ใช้ให้ไปทำอะไรแต่พ่อบอกว่ามึงอยากทำอะไรก็ทำโดยวิธีการใช้โหงพรายของเขาคือเขาจะเลี้ยงด้วยเนื้อดิบเนื้อเน่าเพื่อให้ผีมันดุ
ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้แบบว่าผีของเด็กผู้หญิงคนนี้ถึงดุกว่าปกติเพื่อจะไปตามอาฆาตแบงค์อะไรประมาณนี้แล้วสุดท้ายแม่ของเด็กผู้หญิงคนนี้ก็มาทะเลาะกับพ่อ
ครับ
ว่าทำไมไปทำลูกแบบนี้
ครับ
ลูกกลายเป็นอะไรเป็นปีศาจเป็นอะไรไปแล้วก็ไม่รู้อะไรประมาณเนี้ย จน <coughs> สุดท้าย พ่อก็ยอมบอกโอเค ถือว่าอโหสิให้มันจบจบไปไม่งั้นลูกเราก็ต้องทรมานน่าเกลียดน่ากลัวอยู่อย่างนี้อะไรประมาณเนี้ยซึ่งเขาก็พูดเป็นภาษาเขมรไม่ได้เป็นภาษาไทยอ่ะ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็ทำพิธีเผา ยันต่างๆที่แบบใช้ในการสะกดบังคับลูกเอาไว้แล้วก็ส่งให้ลูกไปเกิด
อืม
แล้วก็เลยจบเรื่อง
ครับผม
ซึ่ง คือก็เข้าใจคนตั้งชื่อนะแบบมันไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรนอกจากคำว่าเรื่องเหลือเชื่อจริงๆ
อืม
อ๋อแล้วมันมีอีกอันหนึ่งก็คือไอ้ผีที่เขาเจอที่เมืองกาญน่ะเขาก็งงว่ามันเกี่ยวอะไรเพราะมันไม่เกี่ยวกับเคสนี้เลย
ครับ
เขาเลยกลับไปถามที่รีสอร์ทปรากฏที่รีสอร์ทเขาบอกว่า พี่อย่าไปบอกใครนะคือที่รีสอร์ทเนี้ยมันมีเด็กคนหนึ่งซึ่งเป็นเด็กที่คอยซื้อของให้รีสอร์ทแล้วมันมีวันหนึ่งลูกค้าอยากได้ของ แล้ว ไม่ออกไปไม่ได้ก็เลยใช้ให้เด็กคนนี้ไปซื้อให้แล้วบอกรีบกลับมาเดี๋ยวจะให้ทิป
อืม
แล้วปรากฏว่าเด็กคนนี้มันก็ไปซื้อเสร็จแล้วมันมอเตอร์ไซค์คว่ำตาย
อืม
มันมอเตอร์ไซค์คว่ำตายเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบพยายามกลับมาด้วยเป็นวิญญาณที่พยายามกลับมาเพื่อที่จะมาเอาของมาส่ง
ส่ง อืม
แล้วก็ทางโรงแรมก็ทำแปลกๆบอกว่าเอาสกอตเทป ไปแปะหน้าห้องเอาไว้เพื่อให้ผีไม่รู้ว่าไอ้ห้องที่มันจะไปส่งอะห้องอะไร
ครับ
ผีมันก็เลยแบบตามรังควานตามห้องต่างๆอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ว่าวันไปห้องไม่ถูกแล้ววันนั้นรู้สึกแม่บ้านไปเผลอเอาออกพอดีผีมันเลยรู้ว่าห้องนี้ห้องไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยตามไปห้องนั้น อะไรประมาณเนี้ยก็เป็นแบบเรื่องผีซ้อนด้วยผีแล้วก็มีไสยศาสตร์มีอะไรแบบ
อืม
คือนั่งฟังจบผมนั่งนึก
ครับ
ไอ้นี่มันได้หนังเรื่องหนึ่งเลยนะเนี่ยคือจริงไม่จริงไม่รู้แต่แบบเรื่องมันครบเครื่องมาก
โอ้ ครับ สนุก ใช่ครับ
เรื่องสนุกมาก
ยาวแล้วก็แต่ว่าสนุกนะครับเดี๋ยวต้องไปตามฟังอีกรอบนะว่าผมยังไม่ได้ฟังแบบเจาะลึกเลยแล้วแบบโอ้ประเด็นเยอะแยะมากมายที่จะมาคุยกันในรายการได้ครับผมอือหือ ไม่ว่าจะเป็นผีพรายที่ผมยาวๆนั่นก็เป็น เออทำไมต้องมารูปแบบนั้นครับผม อืม
อันไอ้ผีอันเนี้ยก็คือในเรื่องเขาก็มีการพยายามอธิบายว่า ตอนนั้นเบิร์ดไปอ่ะเบิร์ดไปในลักษณะเป็นวิญญาณ
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นพอเป็นวิญญาณแบบนี้ก็เลยทำให้พวกผีเนี่ยมัน connect ทำเจอมันเห็นกันได้ง่ายมันก็จะดึงเอามาเป็นพวก
ครับ
เพราะว่าพวกผีพวกนี้บางทีมันก็อยากจะได้พวกอยากจะได้อะไรเพราะฉะนั้นเห็นวิญญาณล่องลอยมาแบบไม่รู้เรื่องอีโหนอีเหน่คือเป็นวิญญาณที่มันยังไม่ได้ตายจริงอ่ะมันยังไม่รู้เรื่องไม่อะไรพวกนี้มันสามารถดึงมาเป็นพวกได้ง่ายมันเลยพยายามจะดึงขาเบิร์ดเพื่อจะ ดึงไปอยู่กับพวกมันอะไรเงี้ยแต่พอดีพวกยาวเขาช่วยมาไว้ได้อะไรประมาณเนี้ยซึ่งอันนี้ก็อาจจะลองไปฟังเพิ่มเติมกับตอนที่เราคุยเรื่องของผีใต้น้ำได้ก็จะโยงกันพอดีว่าผีพวกนี้บางทีก็อาจจะไม่ได้ดุโดยนิสัยของเขาแต่ว่าเขาตายในลักษณะทรมานเขาก็เลยแบบพยายามไขว่พยายามคว้าหาแสงสว่างหาอะไรต่างๆพวกนี้แต่ก็มีบางพวกเหมือนกันที่แบบอยากจะหาคนไปอยู่เป็นพวกด้วยแล้ววิญญาณนี่มันมาพอดีอะไรประมาณนี้
ครับ อืม ครับ
แล้วก็จะมีการทำพิธีซื้อทางเพื่อจะให้เบิร์ดกลับมาซึ่งอย่างพิธีซื้อทางเนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่า มันไม่สามารถซื้อทางได้นะแต่เพียงแต่ว่าการที่เขาหย่อนเงินต่างๆเพื่อกลับเนี่ยก็คือจริงๆวิญญาณเขากลับมาตั้งแต่เราไปหาเขาที่จุดที่เขาตายแล้วแหละ
ครับ
และการที่ซื้อทางก็เหมือนเราอธิษฐานวางพลังงานไว้ตามจุดต่างๆที่เราหย่อนมันวิญญาณก็จะตามตรงจุดนั้นกลับมาเพราะฉะนั้นจริงๆเราแค่ไปจุดธูปหรือไปอธิษฐานบอกตรงที่เขาเกิดอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยจริงๆเขาก็ตามเรากลับมาได้แล้วนะจริงๆไม่ต้องหย่อนซื้อทางก็ได้อันนี้เป็นแค่ความเชื่อเฉยๆ
อืม ครับ อืม ครับผม
แต่อันที่น่าสนใจมากคือพิธีของพ่อที่เปลี่ยนลูกตัวเองให้เป็นโหงพรายอันเนี้ย
อา ใช่ครับผม
ฟังแล้วมันก็ค่อนข้างน่าเศร้าแต่มันก็มีประเด็นที่น่าสนใจคือถามว่าเปลี่ยนได้ไหมได้
ครับ
เพราะว่าวิญญาณเหล่านี้เนี่ย พอเขาตายไปแล้วอ่ะมันขึ้นอยู่กับการบูชาเขาหรือการให้ของบวงสรวงเครื่องเซ่นเขาว่าเราให้แบบไหน ถ้าเราให้พวกเนื้อดิบ พวกของที่เป็นเลือดเป็นกลิ่นคาวพวกเนี้ย ผีมันจะเสพกลิ่นพวกเนี้ยแล้วทำให้มันเหมือนคนเมายามันจะแบบ
ครับ
มันจะมีความดิบมากขึ้นคือมีความเถื่อนมีความดุมีความแรงมากขึ้นเพราะฉะนั้นพวกหมอผีไสยศาสตร์เนี่ยมักจะใช้ของเน่าๆเหม็นๆของสดๆดิบๆในการเลี้ยงผีเพื่อเอาไว้ใช้งานเพราะมันจะดุกว่าปกติ
อืม
ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นวิธีนี้ต้องบอกว่าเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนะเพราะว่านอกจากผีจะไปเกิดไม่ได้แล้วยังเป็นการให้ผีมันไปทำกรรมซ้ำอีก
ครับ
และไอ้คนที่เลี้ยงเนี่ยก็ถือว่ามีกรรมร่วมกันอย่างแน่นอนเพราะว่ามีเจตนาเพื่อจะให้ไปทำสิ่งไม่ดี
อืม
แล้วก็ต้องบอกว่าสุดท้ายในเรื่องนี้พ่อเขาส่งวิญญาณลูกไปได้ผมว่าจริงๆในความเป็นจริงน่าจะส่งยาก เพราะผีตนนี้มีความอาฆาตค่อนข้างเยอะแล้วไปทำกรรมเพิ่มด้วยลำพังแค่การปล่อยให้เขาหลุดจากการบังคับของพ่อตัวเองอะแต่ด้วยกรรมที่เขาทำไว้
ครับ อืม
โดยธรรมชาติแล้วผมว่ามันยังน่าจะค่อนข้างติดค้างอยู่ในโลกอีกนานเพราะว่าในเรื่องนี้ไม่มีพูดถึงการสวดมนต์การแผ่บุญการทำบุญอุทิศการอะไรให้เลยอ่ะเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะหลุดพ้นอาจจะต้องใช้เวลามากกว่านี้หลังจากนั้นไปถ้ามีคนทำบุญให้มีอะไรให้พวกนี้ประกอบไปด้วย
อืม นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสถานการณ์ที่ถ้าเกิดว่าเราไปเจอผีแบบนี้นะครับนะเอาไปวิเคราะห์กันดู <chuckles> อย่างเช่นเวลาไปอยู่โรงแรมหรือไปเจออะไรแบบเนี้ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเราด้วยซ้ำไปนะครับอาจจะเป็นผีที่เขาอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับก็อาจจะทำให้เราได้คิดแล้วก็ไม่กลัวเกินไปครับผม
ก็ คือจากสถานการณ์เนี้ยเรื่องนี้ทำให้เราเห็นเลยว่าที่ไหนก็มีผี
อาใช่
เพราะฉะนั้นเวลาเราไปไหนอ่ะให้เรา เอา play safe ไปก่อนคือสวดมนต์ก่อนแผ่บุญไปก่อนอย่าไปคิดว่าที่นี่เป็นแบบโรงแรมใหม่ๆคงไม่มีหรอกคือตรงไหนมันก็อยู่บนที่เก่าที่มีคนตายทั้งนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นให้เราสวดมนต์ให้เราแผ่บุญแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทเอาไว้ก่อน
ครับ
เพื่อความปลอดภัยที่สุดแล้วก็ การสวดมนต์เนี่ยนอกจากจะช่วยเรื่องของผีได้แล้วเนี่ยอย่างในกรณีของเบิร์ดที่แบบจิตหลุดออกจากร่างด้วยอุบัติเหตุเนี่ยถ้าเป็นกรณีแบบนี้ถ้าเบิร์ดเนี่ยเป็นคนที่สวดมนต์เป็นคนที่ภาวนาอยู่เสมอเนี่ยอาการแบบนี้จะไม่เกิด
เรื่อง อืม
คืออาการคือจิตมันจะรู้ตัวในการออก
ครับ
แล้วมันจะรู้ว่ามันไปไหนมันจะกลับมาคือจิตมันมีกำลังและมีความสว่างที่จะช่วยตัวเองได้แต่ถ้าเกิดเราไม่เคยทำอะไรเลยบางจังหวะที่แบบจิตมันนึกถึงอะไรแล้วร่างกายมันเบรกชั่วคราวเลย มันมีโอกาสที่จะหลุดแล้วก็บางทีหลงไปที่ไหนแล้วถ้าเกิดกลับมาไม่ถูกมาไม่ได้บางทีก็ถึงขั้นเสียชีวิตได้
ครับ
สถานการณ์แบบที่ผมเคยเจอสมัยตอนที่ผมเด็กๆแบบมันจะมีช่วงที่แบบเราตื่นแล้วแบบขี้เกียจตื่นอ่ะแบบมันช่วงเช้าอย่างเงี้ยแต่เราก็รู้ว่าจะต้องลุกออกไปล้างหน้า
อืม
อยู่ดีๆผมก็รู้สึกว่าผมก็เดินออกมาเดินลงบันไดมาเห็นคนนั้นคนนี้แล้วก็เสร็จแล้วพอนึกได้สักพักเฮ้ยกูยังไม่ตื่นนี่หว่าแล้วมันก็ถอยหลังปุ๊บปุ๊บปุ๊บกลับไปนอน
อืม
แล้วพอตื่นมาดูไอ้สถานการณ์ที่เห็นตรงนั้นน่ะเรื่องจริงทั้งหมดเลยก็แสดงว่ามันหลุดออกมาจริงๆมันมาเห็นจริงๆคือด้วยความที่เราตั้งใจจะลุกแต่ว่าร่างกายมันยังไม่ลุกไอ้เคสเนี้ยก็เหมือนกันคือตั้งใจจะไปเที่ยวแต่พอดีร่างกายมันโดนบีบเพราะอุบัติเหตุก่อนมันก็มีโอกาสที่จะหลุดออกมาได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเราหมั่นภาวนาไว้เสมอเนี่ยเราจะรู้ตัวมีสติแล้วก็จิตมีกำลังที่จะไม่พลาดในเรื่องพวกนี้ก็จะช่วยได้ด้วย
ครับ อืม ครับ อืม ครับผมรวมไปถึงเรื่องของ
และที่สำคัญเลยคือ
รับผิดชอบบุญบาป
ทุกเรื่องเกือบทุกเรื่องที่เรา GHOST Radio เราเอามาคุยกันแล้วเขาไม่ค่อยใช้กันคือ
อืม
ไม่มีการพูดเรื่องการสวดมนต์ไม่มีการพูดเรื่องการห้อยพระและเวลาเกิดเคสปัญหาอะไรขึ้นแทบจะไม่ค่อยมีเคสที่ไปหาพระไปถามไปอะไรเลยส่วนใหญ่จะไปหาหมอดูไปอะไรแล้วเรื่องมันก็จะเตลิดเปิดเปิงกันไปใหญ่
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นคือยังไงพระขอให้ห้อยพระให้สวดมนต์เอาไว้เสมอๆมีอะไรนึกถึงพระไว้ก่อน ผมบอกไว้ว่ามีความมั่นใจได้ว่าเกิน 70-80 ขึ้นเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปว่าเราจะไม่เจอเคสน่ากลัวเหล่านี้
อืมนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่ผมทิ้งท้ายไว้เรื่องของบุญบาปนะครับที่ไปทำเขาท้องแล้วก็เรื่องของความรับผิดชอบนะครับจนเกิดเรื่องราวใหญ่โตขึ้นมาแบบนี้นะครับก็
นะครับ
เป็นอีกประเด็นที่
ต้องบอกว่า
มาเป็นแง่คิด
ทั้งหมดก็มาจากกรรมเขาด้วยนั่นแหละถ้าไม่มีกรรมตรงนี้มันผีมันก็คงไม่สามารถมาตามทำลายได้ขนาดนี้ด้วย
ใช่นะครับก็ต้องขอบคุณทาง The Ghost Radio นะครับที่อนุญาตให้ทางพวกเราได้เอามาวิเคราะห์ในมุมมองของ GHOST Guru นะครับใครที่ไปฟังเรื่องไหนมาแล้ว มีประเด็นน่าสงสัยหรือว่าอยากรู้อยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติม ว่าถ้าเจอผีแบบนี้เราจะรับมือยังไงหรือว่าจะช่วยเขายังไงหรือว่าเขาจะช่วยเราแบบไหนได้บ้างนะครับติดต่อคอนเน็กกับผีอะไรแบบไหนเนี่ยก็มาแนะนำกันได้นะครับที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้หรือว่า inbox มาทางในแฟนเพจ GHOST GURU นะครับเดี๋ยวทุกประเด็นทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน The Ghost Radio เดี๋ยวเราเอามาเล่าที่ GHOST Guru กับพวกเราแน่นอนนะครับที่นี่นะครับก็ติดตามกันได้นะครับทุกวันศุกร์ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณกับตอนใหม่ๆนะครับที่ช่อง YouTube แล้วก็ที่แฟนเพจ GHOST GURU นะครับอาจารย์รอบทิศจะคุยกับพวกเราสดๆกันนะครับวันเสาร์ 3 ทุ่มโดยประมาณ แล้วก็นำเทปมาดีรันในวันพุธ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณทางช่อง YouTube นะครับตอนใหม่ๆคลิปใหม่ๆคลิปสั้นๆหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะมีแวะเวียนเข้ามาให้ได้ดูกันตลอดนะครับทุกสัปดาห์ ลงกันเป็นประจำนะครับยังไงก็ติดตามกันได้ทุกช่องทางนะครับจริงๆวันนี้ก็มีคุณต้าอีกคนนึงนะครับแต่ติดภารกิจอยู่นะครับไว้เจอกันเทปหน้าแน่นอนนะครับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ GHOST Guru รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ